ผมเสียใจด้วยนะครับ ที่ต้องมาบอกข่าวร้ายกับคุณอะ
คุณแทนจำวันที่ผ่าตัดได้ไหมคะ วันที่ 13 จูน เมื่อ 5 ปีที่แล้ว
ครับ ปี 2013
โหนัท แองจี้ไม่รู้เรื่องอุบัติเหตุเลยอะ วันนั้นนัทเขาบอกว่าจะไปส่งแองจี้ที่สนามบิน แต่เขาก็ไม่ได้ไป แองจี้ไม่คิดเลยอะ
แองจี้ บางทีคุณแทนเขาอาจจะไม่อยากรู้เรื่องนี้ก็ได้นะ
แองจี้ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณแองจี้อยากจะระบายผมก็ยินดีรับฟังนะฮะ เพราะว่าผมจะได้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมด้วย
ฉันเห็นรูป บนผนังที่บ้านคุณแล้วนะ คุณแอบถ่ายรูปฉันเอาไว้เยอะมากเลยอะ ขนาดถ่ายตอนนี้ฉันเผลอยังออกมา สวยมากเลยอะ
ก็ ผมเป็นช่างภาพนี่ครับ แต่จริงๆนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า ทำไมผมต้องถ่ายภาพพวกนั้นนะ เพราะเวลาผมอยากเจอคุณ อยากเห็นคุณน่ะ ผมไม่รู้จะทำไงจริงๆ ก็เลยต้องถ่ายภาพพวกนั้นน่ะแล้วก็นั่งมองมัน เหมือน พวกโรคจิตไหมฮะ
แล้วพอคุณ ได้คุยกับฉัน ได้เจอฉันเนี่ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมอ่ะ
มันดีขึ้น แต่ ความรู้สึกมันก็ยังไม่เปลี่ยนหรอก
ยังไงหรอ งงอ่ะ
ก็ คุณรู้ป่ะ เวลาที่ผมอยู่ใกล้คุณน่ะ หัวใจผมเต้นแรงทุกทีเลยอะ แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า ผมไม่ต้องหลบซ่อนแล้ว